สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวเอ่อจากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาตามติดการผจญภัยของหลิงจ้านกันต่อในตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ของลีลาการร่ายรำของมรณะผู้ไร้คลาสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็จะเน้นไปที่การติดตามการกระทำความสามารถของเขาในดันเจี้ยนนะครับ แบบว่าตามในเรื่องไปเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าหลิงจ้านที่ดูเหมือนเอ่อเป็นผู้เล่นไร้คลาสเนี่ย เขาใช้ทักษะพื้นฐานกับความสามารถพิเศษที่ซ่อนไว้ยังไง ในการผ่านอุปสรรคที่แบบโหดมากๆในดันเจี้ยนทะเลสัตว์จักรพรรดิปีศาจ
ครับ เริ่มกันที่เอ่อความลับของหลิงจ้านก่อนเลย เขามีค่าสถานะที่สูงกว่าคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ จากการทำ quest ประจำวัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือพรสวรรค์ติดตัว สาม อย่างเลย ผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์ ควบคุมเวทมนต์แล้วก็รอบรู้ทุกสรรพสิ่งค่ะ
อ๋อสามอย่างนี้เอง
ค่ะ อย่างผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์ก็ทำให้ใช้อาเอ่ออาวุธพื้นฐานได้ทุกอย่างสลับไปมาได้เร็วมาก ส่วนควบคุมเวทมนต์นี้ก็ช่วยฟื้นมานาลด cooldown skill คือลดเยอะมากนะคะ
ลดเยอะเลย
ค่ะ แล้วก็รอบรู้ทุกสรรพสิ่ง อันนี้แหละค่ะที่ทำให้ skill พื้นฐานระดับ F ทุก skill กลายเป็น F plus
ก็คือแรงขึ้นกว่าปกติเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ พลังมันต่างกันชัดเจนเลย
แล้วเขาก็เลือกที่จะปิดข้อมูลพวกนี้ไว้ด้วย ไม่มีใครรู้เลย
ใช่ค่ะ เขาใช้ควบคุมเวทมนต์ทำให้ใช้ skill พื้นฐานได้รัวๆ เหมือนปืนกลเลย แล้วก็สลับอาวุธไวมากด้วยผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์
อืม เหมือนจะอยากเก็บตัวเงียบๆ แต่ฝีมือแบบนี้ใครๆก็ต้องหันมามองนะครับ
แน่นอนค่ะ และหลังจากนั้นหลิงจ้านก็มาถึงตรงขอบทางเข้าเขตวงในของดันเจี้ยนทะเลทราย
เปิดประตูทองสำริดเข้าไป
ค่ะ พอเข้าไปปุ๊บก็ถูกส่งตัวไปที่วังที่สร้างจากทรายสีเหลืองเลย
แล้วที่นั่นก็คือ เต็มไปด้วยแมงป่องพิษจักรพรรดิปีศาจเยอะมากๆ
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ และที่น่าสังเกตคือส่วนใหญ่เป็นชื่อสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนี้คือระดับกึ่ง elite
ใช่ค่ะทำเอาคนดูข้างนอกนี่ตกใจเลยว่าโห ดันเจี้ยนนี่มันยากขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ แล้วพอเจอฝูงแมงป่องปุ๊บ หลิงจ้านก็หยิบธนูออกมาเลย
ค่ะ คนดูก็คงเดาว่าเอาละจะใช้สไตล์นักธนูแล้วสินะ ที่แบบเน้นยิงแรงๆ จากระยะไกล
แล้วเขาก็เริ่มเลยใช้ skill พื้นฐานนักธนูที่เป็น F+ หมดแล้ว ทั้งกระจาย ธนูระเบิด แม่นยำ กระซิบ
อือหือ รัวเลยนะคะ
ครับ ธนู สาม ดอกแรกที่ยิงออกไปนี่คือ แม่นมาก โดนแมงปองกลายพันธุ์สามตัวเป๊ะๆเลย
ค่ะ เกิดระเบิดตุ้มตามสร้างความเสียหายหนักเลย แล้วก็เริ่มสะสมเอฟเฟกต์ดุดัน
อ๋อ จาก skill ติดตัว ระบำมรณะอันดุเดือดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เงื่อนไขคือต้องยิงต่อเนื่องทุกๆ ห้า วินาที แล้วมันจะซ้อนทับกันได้ เพิ่มความเร็ว ทั้งความเร็วโจมตี ความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็สร้างเกราะโลหิตด้วย
โอ้โห ซ้อนได้ถึง สิบ ครั้ง เพิ่มความเร็วได้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เกราะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage
ค่ะ ยิ่งซ้อนเยอะหลิงจ้านก็ยิ่งเคลื่อนไหวเร็วขึ้น ยิ่งเร็วขึ้น แม่นขึ้นไปอีก คือภาพตอนนั้นเขาท่ามกลางฝูงแมงป่องนี้แบบ สุดยอดมาก
แต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังลุ้นกับการยิงธนูของเขาอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขากลับหยุดยิง แล้วเปลี่ยนไปถือไม้เท้า
อ้าว
ใช่ครับ แล้วก็สร้างวงเวทอัญเชิญขึ้นมา คนดูนี่งงเลยแบบว่า เอ้า เป็น summoner ได้ด้วยเหรอ
โห อันนี้เหนือความคาดหมายจริง ๆ ค่ะ แล้วเขาก็ใช้ skill อัญเชิญพื้นฐานที่เป็น F+ หลายอย่างพร้อมกันเลย
มีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีโกเลมยักษ์ไว้ป้องกัน เถาวัลย์พันธนาการไว้ดักจับ ผีเสื้อดึงดูดความเกลียดชังไว้ล่อเป้า แล้วก็มีกอบลินนักธนูไว้ช่วยยิงค่ะ
โห ครบเครื่องเลย แล้วเขาเรียกออกมาเยอะแค่ไหนครับ
ก็น่าสนใจตรงนี้ค่ะ เขาเรียกลำดับแบบนี้ โกเลม สาม ตัว ผีเสื้อ สาม ตัว เถาวัลย์หกต้น แล้วก็กอบลินนักธนูอีก หก ตัว
เดี๋ยวนับก่อนนะครับสามบวกสามเป็นหกบวกหกเป็น สิบสอง บวกหกเป็น สิบแปด เอ๊ะ หรือ สิบเก้า
รวมเป็น สิบเก้า ร่างพอดีค่ะ
โห สิบเก้า ร่าง นี่มันระดับ summoner เก่งๆ เลยนะนั่น
ใช่ค่ะ เทียบเท่าระดับจังหวัดเลยทำเอาทั้งคนดูทั้งอาจารย์อึ้งไปตามๆกันเลย ว่าเขามี mana เยอะขนาดนี้ได้ยังไง แล้วก็คุมได้ยังไง
สุดยอดจริง ๆ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ แทนที่เขาจะอัญเชิญต่อ
ค่ะ
ทำอะไรต่อคะ
เขาคว้าธนูคืนมาแล้วพุ่งเข้าใส่ฝูงแมงป่องอีกรอบ อ้าว กลับไปยิงอีกแล้ว
ใช่ครับ แต่คราวนี้เขาใช้ skill เคลื่อนไหวของนักธนูด้วย ทั้งหลบหลีก ทั้งไถลตัวอมตะที่เป็น F+ หมดแล้ว
อ๋อ คือผสมการเคลื่อนไหวเข้าไปด้วย
ครับ เคลื่อนไหวหลบการโจมตีแบบ เอ่อ พลิ้วมาก เหมือนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทั้งที่มันอันตรายสุด
แล้วเขาก็เริ่มสะสมแต้มระบำมรณะอันดุเดือดใหม่อีกรอบ
ๆ ใช่ครับ ควบคู่ไปกับการเคลื่อนที่แบบไร้ที่ติ แล้วก็การยิงที่แม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในระยะ สามสิบ เมตร
ซึ่งอันนี้ก็มาจากพรสวรรค์บวกกับการฝึกหนักมาก ๆ ผ่านจำลองมายาสินะคะ
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ แล้วพอเขาเอ่อสะสมแต้มระบำมรณะอันดุเดือดจนเต็ม สามสิบ ชั้น
ค่ะ
ความเร็วเป็นยังไงครับ
โห ความเร็วพุ่งไปสุดฉีดเลยครับ กลายเป็นนักธนูมรณะ เคลื่อนที่ไวเหมือนลม ยิงธนูระเบิดได้ สิบห้า ดอกในวินาทีเดียว
สิบห้า ดอกในวินาทีเดียว
ครับ กวาดแมงป่องเป็นวงกว้างเลย แล้วก็ใช้เติมลูกธนูแบบต่อเนื่องไม่มียั้ง
โหดมากค่ะ แล้วยังไม่พอเขายังผสม skill คลาสอื่นเข้ามาอีกแบบเนียนมาก ๆ ใช่ครับ มีจังหวะที่ใช้ปัดป้องและสวนกลับของนักดาบ ป้องกันการโจมตีที่ลอบเข้ามา
อืม
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่แบบคล้ายๆ หมอบแล้วไถลของนักสู้พร้อมกับยิงสวนไปด้วย
โห ประยุกต์ใช้เก่งมาก
มีช็อตเด็ดด้วยนะครับ ใช้ตะขอล็อกแมงป่องกลางอากาศแล้วยิงซ้ำ หรือที่เรียกว่า air targeting
อ๋อ อ๋อ เคยได้ยินค่ะ เทคนิคยากเลยนะนั่น คนดูฮือฮากันใหญ่แน่
คือฮามากครับ แล้วตลอดการต่อสู้ทั้งหมดนี้ สิ่งที่แบบเอ่อเซอร์ไพรส์สุดๆ เลยก็คือ
ๆ คืออะไรคะ
หลิงจ้านไม่เจ็บเลย ไม่ต้องใช้ยาเลยสักนิด แล้วก็ อันนี้พีคสุด เขาไม่ได้ใส่ชุดเกราะเลยครับ
ฮะ ไม่ใส่เกราะเลยเหรอคะ
ไม่ใส่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
โห นี่มันต้องมั่นใจในฝีมือขนาดไหนเนี่ย สุดยอดจริง
ครับ ตอนนี้เขาก็เลยจัดการแมงป่องสีน้ำเงินหรือกึ่ง elite ไปเกือบหมดแล้ว เหลือแต่พวกสีขาวธรรมดา
ๆ ก็แปลว่าด่านนี้ผ่านได้แล้วสินะคะ
ใช่ครับ เหลืออีกแค่ สอง ด่านสุดท้าย
ด่านรองสุดท้ายที่เป็น monster elite สีม่วง กับด่านบอสใหญ่
ซึ่งถ้าผ่าน สอง ด่านนี้ไปได้ ก็จะได้สิทธิ์จัดอันดับระดับภูมิภาคแล้ว
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงฝีมือที่เอ่อเหนือความคาดหมายมาก ๆ ทั้งการผสม skill พื้นฐานหลาย ๆ คลาส พรสวรรค์ที่ซ่อนไว้ ไหนจะความแม่นยำการเคลื่อนไหวขั้นเทพอีก
แล้วก็ที่ไม่พึ่งชุดเกราะเลยนี่แหละครับ สุดจริง
ค่ะ การกระทำของหลิงจ้านนี่แสดงให้เห็นเลยว่า แค่ทักษะพื้นฐาน ถ้าฝึกจนเชี่ยวชาญถึงขีดสุด แล้วบวกกับพรสวรรค์ที่ส่งเสริมกันเนี่ย มันก็สร้างผลลัพธ์ที่แบบทรงพลังมาก ๆ ได้เหมือนกัน
ๆ ครับ ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วกลยุทธ์ที่เน้นแต่ skill พื้นฐาน F Pass พวกนี้เนี่ย มันจะยังไหวไหม เมื่อต้องไปเจอกับ monster elite สีม่วง หรือว่าบอสใหญ่ในด่านต่อไป ที่มันต้องเก่งกว่านี้ แกร่งกว่านี้มาก
นั่นสิคะ ในเมื่อเขายังไม่มี skill เฉพาะทางขั้นสูงเลย
ๆ หรือว่านี่จะเป็นจุดที่ข้อจำกัดของการเป็นผู้ไร้คลาส มันจะแสดงออกมาให้เห็นจริงจังๆแล้วกันแน่ อันนี้น่าติดตามมากครับ